จะดีแค่ไหน หากเรื่องพลังงานที่ต้องมาใช้ในการหุงหาอาหาร สามารถใช้เศษไม้ที่อยู่ในชุมชน ใช้เพียงแค่กิ่งไม้ แต่ได้พลังงานสูง ส่วนเตานั้นก็มาฝึกหัดทำกันเอง วันนี้เรามาติดตามกับผู้ชายคนนี้นะครับ เขากำลังทำอะไรไปรู้จักเขากันดีกว่า
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรชัยนรัตน์จันทร์ศรีจากวิทยาลัยพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชีย วันนี้จะมาทำการอบรมเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดเตาชีวมวลภายใต้โครงการ Appropriate Technology ของบพทครับ โดยเราพบว่าในพื้นในพื้นที่ของชุมชนที่อยู่ห่างไกลครับจะใช้เตาอั้งโล่เป็นหลัก โดยทั่วไปจะใช้กับถ่าน เราก็เลยมีการนำเทคโนโลยีเตาชีวมวลเนี่ยครับเข้ามาใช้งานครับ เราพบว่าประสิทธิภาพของเราเทียบกับเตาอั้งโล่เรามีประสิทธิภาพที่สูงกว่า แต่ถ้าเราใช้เตานี้ครับฟืนที่เราจะใช้อ่ะก็จะทำให้เราใช้ฟืนที่มี ขนาดเล็กลงได้ อย่างเช่นพวกกิ่งไม้ต่างๆ จึงทำให้เป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ไขเรื่องของการเผากิ่งไม้ขนาดเล็กในที่โล่งแจ้งครับ การของการใช้งานของเตาโดยทั่วไปก็คือเป็นการเผาซ้ำก็คือเป็นการเผาลักษณะเหมือนเตาอั้งโล่แล้วก็มีควันเกิดขึ้น แล้วควันจะถูกเอามาเผาซ้ำอีกครั้งหนึ่งตำแหน่งที่มีการเผาก็คือในช่วงล่างนะครับ เราจะมีตะแกรงรองอยู่ แล้วก็มีการเผาเชื้อเพลิง เมื่อเกิดควันเกิดขึ้นนะครับ ควันนั้นก็จะมีตำแหน่งที่คอนะครับ ของเตาเราจะมีรูพุนอยู่ อากาศก็จะผสมกับเชื้อไอ้ควันไฟที่เกิดขึ้น แล้วก็กลายเป็นเชื้อเพลิงอีกครั้งหนึ่งจะทำให้เตาเนี้ยมีควันที่น้อยลงครับ เตานี้ครับส่วนผสมของเตาก็คือจะมีการใช้ปูนทนไฟครับ มีการใช้ปูนหล่อครับ แล้วก็ทรายหยาบครับ องค์ประกอบของเตาก่อนนะครับ เราจะมีตัวโมในการที่จะใช้ในการเป็นแบบของการหล่อเตาครับ ซึ่งโมเราก็จะมีส่วนของการที่เป็น แจ็คเก็ตข้างในแล้วก็แจ็คเก็ตส่วนข้างนอกนะครับ แจ็คเก็ตข้างในก็ทำหน้าที่เป็นห้อง เป็นขนาดของห้องเผาไหม้ครับ แล้วก็แจ็คเก็ตข้างนอกก็คือเป็นส่วนหุ้มขนาดของเตาครับ แล้วเราก็จะมีการเสริมโครงสร้างโดยใช้ตะแกรงลวดในการเสริมโครงสร้างครับ เมื่อประกอบเตาเสร็จแล้วเราก็จะมีการเตรียมวัสดุในการหล่อเตานะครับ ซึ่งประกอบด้วยปูนปูนทนไฟ สิบ กิโลครับ ปูนหล่อ หก กิโลครับ ทราย สาม กิโลครับ แล้วก็มีน้ำประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมครับ เมื่อคนให้เข้ากันแล้วเราก็หยอด
ตอนก่อนยกเอาใส่น้ำมันก็ได้
หยอดตัว ไอตัววัสดุ
เอายกก่อน
ผสมเนี่ยครับเข้าไปในแม่พิมพ์ครับ
อืมที่ใส่มาเนี่ย
แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันเซตตัว เซตตัวประมาณ สอง ชั่วโมงครับ เราก็จะมีการดึงของแท่งเหล็กที่ใช้ในการทำทำตัวของเอ่อช่องสำหรับเติมลมให้กับตัวห้องเผาไหม้ครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง หรือถ้าให้ดีก็คือทิ้งไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปครับ แล้วก็ถึงจะมีการแกะเตาส่วนในออกครับ เมื่อแกะเตาส่วนในออกเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมีการจุดไฟเพื่อเผาเตาให้มีความแข็งแรงมากขึ้นครับ เมื่อเผาเตาแล้วเตาเย็นเรียบร้อยแล้วก็คือจะแกะตัวแจ็คเก็ตข้างนอกออกครับ เตานี้ก็จะสมบูรณ์ ครับผม พื้นที่ที่เคยมีการเผยแพร่องค์ความรู้และมีการนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้นะครับ ก็คือ หนึ่งก็คือตำบลตึ๊ดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับตำบลนาทรายอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับและณขณะนี้นะครับเป็นตำบลทาแม่รอบอำเภอ แม่ทาจังหวัดลำพูนครับและนอกจากนั้นนะครับเราได้มีการเผยแพร่ไปยัง ประเทศเมียนมาด้วยนะครับก็มีการใช้เตานี้เกิดขึ้นด้วย ซึ่งเตานี้เป็นประยุกต์ใช้ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนนะครับก็จะทำให้ลดใช้การใช้เชื้อเพลิงนะครับก็ทำให้ผลิตภัณฑ์นี้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยลงครับ
ครับ สนใจติดต่อได้ที่ไหนครับ
ได้ติดต่อได้ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรชัยนรจันทร์ศรีนะครับวิทยาลัยพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชียมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดนะครับ
จะรีบไปไหนเบอร์โทรเอาใหม่
เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดครับ
เพื่อนคนไหนสนใจติดต่ออาจารย์แก้วได้เลยนะครับ คราวนี้มาลองฟังผู้ร่วมอบรมกันดีกว่า
ดีครับ โอเคเลยครับ
เอาไปใช้เกี่ยวกับการทำอาหาร ในครัวเรือนในไปไร่ไปสวน เอาไปตัวได้ครับ
อืม นี่แหละครับกิจกรรมดีๆ ที่ได้เจอแล้วต้องบอกต่อ Don Explorer